ผาธงแดงครับโอ้โหสวยไม่แพ้กันเลยครับ โอ้ สวยจริง
สวัสดีครับทุกคนพบกับออกตะลอน story นะครับ หลังจากยืนเท่ถ่ายรูปที่ผาชมจันทร์แล้วก็ตอนนี้ผมจะพาทุกคนไปที่ ผาธงแดงครับ ถัดไปจากผาชมจันทร์อีกไม่ไกลไปกันครับ
อ๋อ ตรงนี้เริ่มเป็นป่าดิบแล้งนะครับ เดินเข้ามาเขา ไม่แนะนำให้เอารถเข้ามาฮะตรงนี้ เขาบอกไปเรื่อยๆเลาะหน้าผาไปเรื่อยๆก็จะมีให้เห็นอีก ก็ลองไปดูฮะลองไปดู โห ดีแล้วครับไม่เอารถเข้ามา เดี๋ยวได้เหยียบหนามไผ่ยางด้วย ทางนี้เริ่มมีกอไผ่เยอะเลยครับ ไผ่ป่า โอ้ ลำสวยๆน่าทำข้าวหลามเนาะ ก็ดีฮะ อะไรเนี่ย ปงห้ากิ่ง ปงป่าป่าปงพันปี จุดชมวิวผาแดงให้ไปทางซ้ายทางขวาขึ้นยอดเขา ก็คง ไม่ขึ้นแล้วฮะ เดี๋ยวจะไปทาง ปงห้ากิ่งดีกว่า ทางขวาขึ้นยอดเขาทางซ้ายไปดูปรงครับ ตอนนี้เป็นนักเดินป่าแล้วฮะ <laughs> เข้าไปดูเรื่อยๆ ตกลงทางไหนเนี่ย ในทางนี้มั้ง ทางไหนวะ ดูครับดูให้ดู ไปซ้ายไปขวาดีครับ ไปทางนี้ แคบเตี้ย คือมันอยู่ตรงกลางแล้วมันชี้ตรงไปครับเข้ากอไผ่ไปเลย ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันชี้ตรงไปทางนี้แล้วว่ามันชี้ตรงไปทางนี้ ไม่รู้ลองขึ้นแล้วกันทางนี้แคบ อาจจะเป็นหน้าผาไม่แน่ใจ นะน่าทางนี้แหละครับ เดาเอานะ หรืออาจจะไปเจอกันข้างหน้า โอ้โห มาสำรวจป่าครับ นี่ไง น่าจะเลี้ยวไปหากันละมั้ง ตรงนี้เป็นเส้นทาง อะไรนะ สำรวจธรรมชาตินะครับ โอ้โหร่องน้ำ นี่ครับ ไม่แน่ใจมาถูกทางไหม ไปเดินไปเรื่อยๆยังไงก็ป่าครับ เหนื่อยก็เดินกลับทางเก่า คือขึ้นเขาไปเรื่อยวะ โอ้โห นี่ขึ้นไปอีกครับเนี่ย แต่ว่า ลวด ราวกั้นพังหมดแล้วผุพังหมดแล้ว ไป นี่ ใกล้ถึงแล้ว จุดชมวิวผาแดง มีเสียงคนอยู่ข้างหน้า แต่ต่อขึ้นมา ก็ไม่มีรถใครนะ น่าจะเป็นชาวบ้านนะ นี่ครับทุกคนเห็นไหมฮะ ถ้าเจอไม้ปักอย่างนี้แล้วก็เห็นลูกอะไรกลมๆนี้อย่าไปเตะนะครับ นี่เป็นลูกปลง นี่กำลังงอกแตกรากอยู่ แตกแทงรากลงไปในดินแล้ว ก็อย่าไปเตะนะครับ จะทำให้มันตายได้ เดินขึ้นมาก็ระมัดระวังนิดหนึ่งฮะ ตัวนี้เป็นเห็ด ลูกปลงก็บางทีมันก็ร่วงอยู่ตามพื้นนะเดินก็ต้องมองนิดนึง ก็สังเกตครับถ้าเห็นลูกกลมๆก็อย่าไปเตะอย่าไปโดนมัน แล้วก็ ที่เจ้าหน้าที่เขาปัก ไว้ก็ นั่นแหละครับ อย่าไปเฉียดอย่าไปใกล้ คือบางทีเรา ไม่ทันระวังอย่างเงี้ยถ้าเห็นนั่นก็ ห่างๆไว้ดีกว่า อันนี้ไม่ใช่ปลงครับ เป็นต้น คล้ายๆต้นตาลนะแต่ไม่รู้แต่ต้นมันเล็ก เป็นปาล์มชนิดหนึ่ง เรียกไม่ถูกเหมือนกันว่าต้นอะไร เนี่ย โอเค ถึงที่โล่งนะทุ่งหญ้าข้างหน้า แล้วก็มีต้นปลง อ๋อ นี่ครับ มีเยอะเหมือนกัน เนี่ย ตรงนี้ ยังไม่ได้ถางครับ แต่ก็เป็นทุ่งหญ้า กว้างเลย แล้วก็มี ต้นดอกกระเจียว แต่ที่นี้ยังไม่ออกดอกครับ เสียดายถ้าออกดอกนี่สวยเลยนะครับ นี่พุทธต้นปลงฮะ เขามาทำเครื่องหมายอะไรไว้หมดแล้วฮะ แต่สักพักก็คงขึ้นมาทำความ แบบ ทางเดินให้ดีฮะ อันนี้ก็ลุยป่าหญ้าคาไปก่อน อันที่จริงมันก็สวยไปอีกแบบนะเป็นทุ่งหญ้า แต่หญ้าคามันจะบาดขา เจ็บนิดหน่อย โอ้โห ดูด้านหลังย้อนกลับไปสุดยอด โอเคตรงนี้ยิ่งสวยครับ โอ้โหปลง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันปลงห้ายอดอยู่ตรงไหน รู้แต่ว่า ตรงนี้ มาถึง ผาธงแดงนะฮะ จุดชมวิวผาธงแดง นี่ครับ จุดชมวิวผาธงแดง ถัดจากจุดชมวิวชมจันทร์มาหน่อยหนึ่ง ผาชมจันทร์เมื่อกี้ ที่ต้นปรงเยอะๆนะ นี่เป็นผาธงแดงครับโอ้โหสวยไม่แพ้กันเลยครับ โว้ สวยจริง โอ้ถ้าฝนตกนี่ห้ามเดินเลยครับตรงนี้ ลื่นแน่ครับ โอ้โห ดูต้นตะขบต้นนี้ครับตะขบป่า ความแบบ เอาชีวิตรอด สุดยอด นี่ สุดยอดครับ ชมวิวผาธงแดง สวยจริง โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ป่าปรงพันปีจุดชมวิว ผาชมจันทร์กับผาธงแดง ตรงนี้ อยู่ติดกันครับอยู่ด้วยกัน แค่ผาธงแดงก็ถัดเข้ามาลึกหน่อย แต่ต้อง เดินเหนื่อยเหมือนกันครับ แต่ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ประมาณ100 กว่าเมตร100 เมตร200 เมตรไม่เกินนั้นครับ จากผาชมจันทร์เมื่อกี้ เดินมาไกลหน่อย แต่ว่า สวยครับ จุดชมวิวตรงนี้ก็สวย ก็ ต้องกลับแล้วครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ครั้งต่อไปจะออกตะลอนไปไหนก็ขอฝาก ทุกคนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวชมภาพสวยๆกันครับไป ประมาณนี้ครับ ไปครับ เมื่อกี้ตอนขึ้นไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวถ่ายตอนลงให้ดูลักษณะภูเขา เขาลูกนั้นก็ เป็นทุ่งหญ้าเกือบทั้งเขาเลยครับ ก็คนจัดว่าสวยดีฮะน่ารักแบบสวยดี แต่ว่าถ้าทางจะขึ้นไปไม่ได้ หญ้าคงสูงน่าดู โอเคเดี๋ยว ไป กลับแล้ว เดี๋ยวต้องรีบลงครับ เพราะว่า ถ้าเกิดฝนลงมาเนี่ย โอ้โหลำบากเลยแหละ ดูสภาพถนนทางไม่ใช่ลูกรังครับเป็นทางดินเฉยๆนะครับ ไป กลับต่อ
เดี๋ยวมันเป็น
ลุยป่ามาตั้งไกล มาถึง บ้าน <laughs> ไปเหยียบตะปู เรียบร้อยเลย
มันที่หาดหน้าบ้านยายอ้อยไว้
ต้องเปลี่ยนนะยางฉีกเลย กว่าจะมาถึงร้านป่ายาง
ไปบ้านมันเบิดแล้วยางใดก็ได้
กว่าจะมาถึง โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนยางแป๊บหนึ่ง